สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ ก่อนจะนำไปใช้ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก็มาดูสูตรเด่นบนนะครับสูตรนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่ วันที่วัน <laughs> โทษทีนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ มาดูสูตรนะครับสูตรเป็นมาอย่างไรนะครับสูตรนี้ผมจะใช้ หลักสิบบนบวกกับหลักพันนะครับ บวกกันเลยนะครับ ศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้ หนึ่งนะครับ หนึ่งเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็เป็นสองนะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่สิบหกเมษายนเลขออกสาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้าข้างล่างห้าแปดนะครับ อาจจะมีฝนตกสักนิดหนึ่งนะครับ หนึ่งก็เข้าหลัก สิบบนนะครับ เรามาตามต่อนะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด เรามาดูงวดที่ เดือน สองพฤษภาคมนะครับเลขออก หก ห้า แปด หก สี่ สองข้างล่างศูนย์ เก้านะครับ งวดนี้หกก็เข้าหลักร้อยนะครับ ครับก็มาตามต่อนะครับ แปดบวกสี่ แปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองนะครับ สองเพิ่มไปอีกแต้มเป็นสาม ผลการออกรางวัลงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเลขออก หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองข้างล่างศูนย์ หกนะครับ สองก็เข้าหลัก หน่วยบนนะครับ ครับก็ มาดูต่อไปนะครับ ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหก หกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด ผลการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเลขออกสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกข้างล่างศูนย์สองนะครับ งวดนี้หกก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับนะครับ เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดนะครับ สิบแปดแล้วเอาตัวท้ายนะครับคือเลขแปด แปดเพิ่มไปอีกอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้า ผลการออกรางวัลงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเลขออกสามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดข้างล่างเก้าสองนะครับ งวดนี้แปดก็เข้าหลักร้อยบนนะครับ ดูงวดที่จะถึงนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรนี้ผมจะใช้หลัก หลักพันบวกหลักสิบบนนะครับ บวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปอย่างละแต้มนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็เป็นสองนะครับ เลขเด่นของเราได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับชอบตัวไหนก็ ลองดูนะครับ